โอเค55 เซน พูดไป55มันจะก้าวไปเรื่อยแล้วมันไง ทำนี่ มันงาม หนาไงเนี่ย50
ครับ
ทำโต๊ะพอดีเนาะ
ใช่ใช่ฮะ ถูก
มันจะโตไปเรื่อยอ่ะถึงตรงกลางนี่เนี่ย50นิดๆนะ51 52 เซน แต่ว่าท่อนโคนมันใหญ่กว่างี้
ครับใช่ใช่
เวลาลงมาเนี่ยจะลืมอ่ะ
ครับใช่ใช่ใช่
ตามไปเลย เนี่ย อันเนี้ยเป็นตัวอันตราย ถ้าเกิดมีหินเนื้อมันมายัดอยู่
อ๋อ
ถ้าเราเขาบอกว่าเอาไม้ต้นนี้ให้หน่อยริมถนนเงี้ยบอกให้พี่ไปเอาระวังไว้เลยป้ายพระเยซูเลยอันแรก
แล้วอันตรายเลยนะครับ
ใช่ตะปูนี่ขาดเลยอ่ะแต่ว่าเลื่อยได้ไหมไม่ต้องรับใหม่หมดเลยอ่ะ มันจะไม่คมเลยพูดง่าย ถ้าโดนเหล็กโดนอะไรเนี่ยเราสังเกตเลย หน้าโต๊ะเนี่ยหน้า3เนี่ย50สวยแผ่น ถ้าทำเป็นแผ่นนะ ไม่ต้องเอาแถบออก เอางี้เลยอ่ะมันจะสวย
ใช่สวยสวย
ทำเหมือนโต๊ะบาร์โต๊ะอะไรทำนองนั้นนะ
ครับใช่ใช่
แต่ก็ขายเยอะแยะอยู่ทางนู้นเนี่ยแต่ก็ทำเป็นแผ่นเป็นแผ่นทำ
ขายเลย
ไม่ขายแต่ว่าเอาไปหน้าบ้านเลย ส่วนมากจะเป็นไม้สักแต่ไม้สักอะไร
แผ่นหนึ่งใช้เวลาประมาณ5 นาที
เพราะว่ามันหน้ากว้างไง
นี่เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกบัญชีได้
เลขบัญชี 0
เดี๋ยวเขาจะ
เอาไว้นั่นก็ได้พร้อมเพย์ 086ของพี่นะ พร้อมเพย์อ่ะ
มันก็มาเรื่อยแล้วมันแตกต่างกันเขาโง่แล้วมันฝืนนะ แสดงว่าใบโมแรงบ่ตรง
เขาเป็นเบอร์อะไรครับพี่
ก็ต้องเบิ่งเลยอาจจะมีเสียง
พร้อมเพย์ 086
นี่
ครับ
240
อะไรนะ
240ค่ะ
ครับ
อ๋อเวลาไปถึงเขา
2845
มันเหลือไม่ได้ผมหลานนี่ของมันเนี่ย
ตลาดโชคจวงแบ้
เวลาจะฝืนเลยเราต้องเบิ่งเลยครับ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะแล้วก็
มาทุกตัว
57,000ค่ะ
เช็คเลย
57,000นะ
แล้วผมจะบอก
มีส่วนลดอะไรนะ
การรับเดี๋ยวเลยกันนี่ครับ
ค่ารถเนี่ย ไม่คิดค่าน้ำมันค่ะ
<laughs>
เอ็น ต้องการเป็นนะ
ตลาดโชคจวงแบ้ค่ะ
ช่วงไม่นะโอเค
เป็นยังไงครับเบิ่งอ่ะ โอ้โหที่แรกผมจะ ง่ายแล้วผมเลยนั่งอยู่ที่กัน เอา
เรียบร้อยเข้าไหมฮะ
เลย
ยังไม่มีข้อความ
เลยว่า อยู่นั่งแล้ว
ที่พิมพ์ข้อความมานี่ค่ะ
เข้าไหม
มาแล้วค่ะขอบคุณมาก
เลย
เออเรียบร้อยโอเค
นะคะ
เนี่ย
ครับครับครับ
มันแห้งยากเนี่ยให้เนี่ยไปเข้ามาแรง
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวปรึกษานะ
ค่ะโทรวิดีโอคอลหาแกได้ตลอด
ครับครับ
เวลาเครื่องมีปัญหาอยู่ภาคใต้นี่แกส่งไปแบบ ส่งเคอรี่ไม่ใช่เคอรี่หรอกเพราะว่ามันมีขนส่งให้อยู่ไปส่งที่อุดรเขาไปลงกรุงเทพ จากกรุงเทพไปภาคใต้เขาจ่ายค่าขนส่งเอง เราจ่ายแค่ จากอุดรไปกรุงเทพให้เขา เวลาติดตั้งวิดีโอคอล
อ๋อ
เข้าใจ
แต่ถ้าเกิดอยู่เขตบ้านเราตั้งแต่กรุงเทพมาภาคเหนือแกไปส่งเองหมด
ครับ
ได้ไหมนั่น